เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าอร่อยใส่ใบตำลึงค่ะ ขายอยู่ที่คลองเตยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ร้านวรพจน์ค่ะ ที่ร้านนี้นะคะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวอร่อยยังมีขนมจีบซาลาเปาขายด้วยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ก็นะ อืม
มาแล้วค่ะเส้นเล็กน้ำต้มยำ ชามนี้ชามละ 50 บาทค่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ตุ๊กมากินบ่อยค่ะ ลูกชิ้นเขาอร่อยทุกอย่างเลย แล้วก็ที่ชอบนะคะ เขาใส่ใบตำลึงด้วยค่ะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ ที่ร้านยังมีขายข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูแดงด้วยค่ะ ร้านนี้เปิดทุกวันเวลาประมาณ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ
วรพจน์